คนไทยใส่ PAN เคนเนทดูกัลใส่รองเท้าแบรนด์ไทย ลงเล่น ACL Elite ในสีเสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ด กระแสชื่นชมล้นโซเชียล เมื่อเคนเนทดูกัลกัปตันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ถูกจับภาพขณะสวมใส่รองเท้าแบรนด์ไทย PAN ไทยแลนด์ ลงเล่นในศึก เอ เอฟ ซี Champions League Elite สร้างความภูมิใจให้แฟนบอลไทยอย่างมาก ดูกัลซึ่งปัจจุบันถือพาสปอร์ตไทย และใช้สินค้าจากผู้ประกอบการไทย ได้รับเสียงชื่นชมว่า แทบจะเป็นนักเตะไทยเต็มตัวไปแล้ว หลังทั้งใช้แบรนด์ไทย สนับสนุนสินค้าคนไทย และลงเล่นให้สโมสรชั้นนำของไทยลีกอย่างต่อเนื่อง แฟนบอลจำนวนมากแสดงความเห็นว่า หากเจ้าตัวยังคงผลงานยอดเยี่ยมเช่นนี้ อาจได้มีลุ้นติดทีมชาติไทยในอนาคต พร้อมพูดติดตลกว่า ถือพาสปอร์ตไทย ใช้แบรนด์คนไทย เล่นทีมชาติไทยด้วยเลยไหมล่ะ ทั้งนี้ภาพการลงสนามของดูกัล พร้อมรองเท้า PAN ถูกเผยแพร่โดยเพจบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว สะท้อนถึงพลังสนับสนุนสินค้าคนไทยในวงการฟุตบอลระดับเอเชีย